สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line @The Hunt Shop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Spring Awakening นะครับอีเวนต์นะครับของกิจกรรม Valor Legends ที่อัปเดตมานะครับในวันที่ 14 เมษายนเนาะก็กิจกรรมนี้นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆล็อกอินนะครับ เป็น Daily เนี่ยครบ 10 วันนะครับเพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลตามที่เห็นเลยเนาะ ก็อย่าพลาดกันนะครับตัวละครที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะเป็นตัว บลูคนะ แล้วก็ตัวนาริซ่านะครับแล้วก็ตัว เพทัสนะครับก็แนะนำว่าเลือกตัวไหนก็ได้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนาริซ่าก็เลือกนาริซ่าจะดีกว่านะครับ โอเคตามนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวกิจกรรมตัว Tending to the Garden นะครับก็คือจะเป็นการกำจัดวัชพืชนะครับโดยที่เราทำ quest ประจำวันนะครับเราก็จะได้กรรไกรมาทุกวันนะครับ ก็ประมาณ 19 อันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เราเอาไอ้กรรไกรเนี้ยมา หาหญ้านะครับมาถางหญ้าออกนะครับเพื่อหา ตัวเซอร์ไพรส์นะครับตัว Spring Time Egg เนี่ยครับตัวไข่นะครับแล้วก็ในไข่เนี่ยก็จะมีของรางวัลเซอร์ไพรส์อยู่เนาะซึ่งการที่ ไข่มันจะออกมาเนี่ยมันก็จะมี 3 รูปแบบด้วยกันนะครับก็เข้าไปกดที่ Challenge ดูได้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีเขียนโน้ตอยู่ด้านล่างนะครับก็คือตัว Special Egg เนี่ยจะ appear เมื่อเราปลด3พล็อตด้วยกันนะครับ3พล็อตเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็น3แถวตรงเนาะ แล้วก็สีแดงเนี่ยก็คือจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเรา จะการันตีออกมานะไข่สีแดงก็จะการันตีออกมาก็ต่อเมื่อเราปลดล็อก สีทองทั้งหมด15ครั้งแล้วนะครับก็คือ ปกติแล้วขุดปุ๊บ ตัดหญ้าปุ๊บมันจะได้อันนี้สีม่วงนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะได้เป็นสีทองบ้างนะซึ่งพอสีทองเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกของรางวัลได้นะครับก็คือเราจะล็อกสมุด หรือเศษฮีโร่ก็ได้นะครับก็แนะนำว่าเลือก เศษแสงมืดละกันนะครับไว้ทำอาหารตัวแสงมืดเนาะ แล้วก็ถ้าปลดไข่สีทองเนี่ยครบ15ครั้งปุ๊บมันก็จะสีแดงออกมานะครับซึ่งสีแดงมันก็จะเลือกได้เนาะ ก็อันนี้แนะนำว่า เลือกอะไรดีล่ะ เลือกหัวใจก็ได้นะครับ หรือจะเป็นฮีโร่ที่เราต้องการในนี้ก็ได้นะ ก็มีเทอร์เรนนะครับที่น่าสนใจ หรือเพื่อนๆจะเอา artifact ก็ได้นะแต่ว่าในนี้เหมือนมันจะ เป็น artifact ที่แลกได้ หมดเลยนะครับ ต้องรอให้ปลดล็อก ไอ้สีแดงมากกว่า1ใบนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวละครแสงมืดนะครับก็จะเป็นตัว ซินแคร์กับกุนก้าเนี่ยก็คือปลดล็อกสีแดง1ครั้งนะครับมันก็จะปลดล็อก เพื่อให้เราแลกได้เนาะ ถ้าเป็นตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น3ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอันสุดท้ายเลยรูนแดงเนี่ย14ครั้งนะครับก็ เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะใช้เงินเติมเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ถึงสีแดงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองกดเคลียร์ดูนะ ถ้าผมกดทีละครั้งนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะ อ๋อโอเค ถ้างั้นผมกดเคลียร์ออกเลยแล้วกันนะฮะ ก็มันตัดให้นะฮะ ก็คือการที่เราตัดหญ้าไปเนี่ย มันก็จะสุ่ม random ให้นะครับ ว่าเราจะได้ไข่สีอะไรบ้างเนาะ เราก็จะมีโอกาสได้ตัว ไออุปกรณ์ด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งไอ้กรรไกรเนี่ยเราได้ทุกวันจากเว็บประจำวันนะครับ ส่วนอันนี้ มันได้มาจากไหนนะฮะ ก็ มันก็ไม่ได้เขียนโน้ตไว้เนาะ ก็น่าจะ โอเค ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นวงกว้างนะครับ ก็น่าจะ3 คูณ 3นะ ได้จากไหนเนี่ยผมเดาไม่ถูกนะ อาจจะได้จากการเปิดถางหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้มันมา ก็ สำหรับเพื่อนๆ ถ้าดวงดีก็น่าจะ โอเคนะครับ แต่ถ้าดวงแย่ก็ไม่ work เหมือนกันเนาะ แล้วก็มันก็เมื่อเราทำตัวหญ้าเนี่ยเราตัดไปได้เยอะๆนะครับ มันก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมก็คือตัว Spring Time Tip นะฮะ ก็คือจะได้กรรไกรเพิ่ม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเติมข้างล่างเนี่ยก็จะได้กรรไกรเพิ่มแล้วก็ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ก็ อันนี้ ไม่แนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะ คำนวณคร่าวๆแล้วก็อยู่ที่ดวงเป็นหลักนะครับ ว่าเราจะเปิดเจออะไรกันแน่นะฮะ ก็นี่คือเปิดไป เยอะพอสมควรนะ ตัวสีทองเนี่ยยังไม่มาสักอันหนึ่งเลยนะครับ ก็ อาจจะ ยากพอสมควรนะสำหรับเพื่อนๆที่ รอกิจกรรมนี้นะครับ ก็มันจะมีแพ็คตรงนี้นะ ก็คือ 1,800 นะครับ อันนี้ปรับราคามาแล้วนะ เป็นราคาตรงกับ iOS นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มองหา ร้านรับเติมเกมนะครับ ก็ผมแนะนำเลย The Hunt Shop นะ ก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ทั้ง Android ทั้ง iOS ก็เติมได้นะครับ แต่อาจจะต้องให้อีเมล password กับทางร้านค้านิดนึงนะครับ แต่ว่าปลอดภัยนะครับ ไว้ใจได้นะครับ โอเคนะฮะกิจกรรมมันก็มีแค่นี้แล้วเนาะ ก็สรุปอีกทีหนึ่งก็คือ login ได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็ครบ 10 วันเลือกตัวละครได้ 3 ตัวนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกจะเลือกตัวไหนนะครับ กิจกรรมต่อมาเป็นตัวตัดหญ้านะครับ เพื่อหาไข่ เพื่อปลดล็อกของรางวัลนะครับ ซึ่งการตัดหญ้าเนี่ยก็ค่อนข้าง random พอสมควรเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้เขียนโน้ตบอกนะครับ ว่าไอ้จอบกับ ขวานสีทองกับสีแดงเนี่ยมันหาจากไหนนะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะ drop จากการ ขุดหญ้านั่นเองนะฮะ เพราะมันไม่ได้มีโน้ตบอกเลยจริงๆนะครับ หรือมันมีนะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะฮะ ไม่เขียนนะครับ มันไม่ได้มีบอกนะครับ ก็ โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็อาจจะได้จาก การ กดตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะได้ไอตัวนี้ออกมานะครับ สีทองสีส้มกับสีทองสีแดงนะครับ โอเคนะครับ ภาพรวมคร่าวๆของกิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าอาจจะไม่ได้เผลอๆอาจจะไม่ได้ตัวละครแสงมืดด้วยซ้ำนะ ถ้าดวงไม่ดีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าวันนี้มันแค่วันแรกนะครับ เรามี กิจกรรมนี้มีตั้ง 14 วันนะครับ ก็ภาพรวมมีเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เติมเงินนะครับแล้วจะหาของ จากกิจกรรมผมก็แนะนำว่า ถ้าเลือกได้นะครับก็เอารูนแดง แต่คิดว่าแพงนะครับ ก็ถ้าเลือกได้แบบไม่แพงมากสมมติ ถ้าเราจะเอาก็เอา Artifact ละกันนะครับ เพราะว่า Artifact เนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานถ้าจะหานะครับ เพราะมันได้จาก Guild War เท่านั้น ก็ มีเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ